สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับเซลล์ทรายมารวยมอเตอร์รถยนต์มือสองนะคะทรายอยู่สาขาพิจิตรนะคะ วันนี้นะคะจะพามาชมรถนะคะ D-Max All New นะคะ Space Cab ตัว L นะคะ เครื่อง 1.9 นะคะ ปี 2016 มาในโฉมสีขาวแบบนี้เลยนะคะ ไม่รอช้าดีกว่าค่ะ เราไปชมกันเลยค่ะ ค่ะ เรามาเริ่มต้นกันจากด้านหน้าเลยนะคะ ในส่วนของด้านหน้าตัวนี้นะคะ D-Max All New Space Cab ตัว L นะคะ เครื่อง 1.9 cc ปี 2016 สีขาวนะคะ มาในโฉมกระจังหน้าโครเมียมแบบนี้นะคะ ตัดกับสีขาวและมีแบรนด์โลโก้ Isuzu อยู่ตรงกลางแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้า ในส่วนของไฟนะคะ จะเป็นไฟโปรเจคเตอร์มาให้แบบนี้นะคะ เป็นไฟฮาโลเจน และมีไฟ daytime มาให้นะคะ ตัวนี้นะคะ จะมีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวเราไปรับชมภายในกัน และไปรับชมในตัวรถด้านข้างกันนะคะ ตัวนี้นะคะเราจัดทรงลงแม็กมาให้แล้วนะคะ เรียบร้อยในส่วนของยาง แบบนี้เลยนะคะ ลูกค้ายางจะเป็นปี 23 นะคะ ตัวนี้เราจัดทรงลงแม็กมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าหากลูกค้าท่านใดสนใจ สอบถามได้นะคะ ที่เบอร์โทร 0896426644 หรือลูกค้าท่านใดอยากได้ทรงเดิมๆบอกได้นะคะ ทางร้านทำให้ได้นะคะ ลูกค้า ค่ะ ตัวแคปตัวนี้นะคะ จะเปิดกว้างได้ถึง 90 องศานะคะ ลูกค้าภายในจะมาในโทนสีครีมตัดกับสีดำแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าเป็นระบบไฟฟ้านะคะ เป็นระบบไฟฟ้าเลยนะคะ ในส่วนของเบาะนะคะ เป็นเบาะกำมะหยี่นะคะ สีครีมเบจแบบนี้เลยนะคะ ซักทำความสะอาดให้เรียบร้อยดูดฝุ่นและห่อกันฝุ่นให้เรียบร้อยเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมด้านท้ายกันบ้างนะคะ ว่าจะเป็นยังไง มือจับก็จะเป็นสีขาวนะคะ โทนสีขาวโทนเดียวกับสีรถเลยนะคะ ไฟก็จะเป็นเดิมๆมาจากโรงงานเลยนะคะ ลูกค้า แบบนี้เลยนะคะ จะมี DDI อยู่ด้านท้ายแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวเราไปชมทางด้านหน้ากันนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ หน้าจอจะเป็นมัลติฟังก์ชันนะคะ จะเป็นมัลติฟังก์ชันเนาะลูกค้าเนาะ ในส่วนของด้านหน้านะคะ จะเป็นโทนสีดำนะคะ กระจังหน้าข้างบนจะเป็นโทนสีดำแต่ว่าภายในจะเป็นสีเบจตัดกันแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้า ในระบบเกียร์นะคะ จะเป็นเกียร์ธรรมดาหรือเกียร์แมนนวลนั่นเองนะคะ มาในระบบ 6 สปีดนะคะ ลูกค้า แบบนี้เลยนะคะ พวงมาลัยมีมาให้ 3 ก้านแบบนี้นะคะ ลูกค้าและมีแอร์แบ็กให้คู่หน้าเลยนะคะ ลูกค้าค่ะ เดี๋ยวเราไปชมทางด้านห้องเครื่องกันนะคะ ค่ะในส่วนของห้องเครื่องนะคะ ลูกค้า ยังเดิมๆหมดเลยนะคะ และ จะมีจุด mark จากโรงงานครบทุกจุดนะคะ ลูกค้ามีระบบเบรก ABS แบบนี้นะคะ ในส่วนของน็อตนะคะ ยังเป็นเดิมๆเม็ดอาร์คเดิมๆนะคะ ไม่มีการแกะไม่มีการถอดใดๆทั้งสิ้น mark จากโรงงานยังอยู่ครบทุกจุดเลยนะคะ ลูกค้า ตัวนี้นะคะเป็นเครื่อง Blue Power นะคะ 1.9 นะคะ ลูกค้าเครื่อง 1.9 cc นะคะ ลูกค้า mark ทุก mark ยังอยู่นะคะ อยู่ครบเลยนะคะของโรงงาน เพจยังมี ตัวเลขที่ชัดเจนและยังสะอาดสะอ้านแบบนี้อยู่เลยนะคะ ลูกค้า น็อตทั้งสองฝั่งยังเหมือนเดิมนะคะ เม็ดอาร์คยังเหมือนเดิมเดิมๆจากโรงงานทุกสิ่งเลยนะคะ ค่ะในส่วนของห้องเครื่องนะคะ ทางร้านนะคะ ได้เปลี่ยนของเหลวให้ทุกชนิดนะคะ และเช็คช่วงล่างนะคะ ให้ครบ 32 จุดเลยนะคะ ลูกค้า ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะกับ Isuzu D-Max ตัวนี้นะคะ เครื่อง 1.9 นะคะ ปี 2016 นะคะ มาในโฉมสีขาวสวยๆ แบบนี้เลย หากลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจ คันนี้นะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่เพียง 6,400 กว่าบาทเองนะคะ ลูกค้าหากท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ 0896426644 นะคะ และ ID Line เบอร์เดียวกันนะคะ 0896426644 นะคะ ตอนนี้นะคะทางร้านนะคะมีโปรโมชั่นนะคะฟรีดอกเบี้ย 0% นะคะ และจอง 1,000 แลก 100,000 นะคะ หากลูกค้าท่านใดสนใจเข้ามาเจอกับทรายได้ที่สาขาพิจิตรเลยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ